ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนช่องนะครับสนับสนุนกันต่อไปเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณมากๆเลย สวัสดีครับกลับรับสู่ I-like-a-cat ครับตอนนี้คุณอยู่เกมชื่อไปที่เสนะครับ คลิปนี้เราจะไปทำ quest กิจกรรมอันสุดท้ายกันนะครับกับชิมซองนะแต่อย่างที่บอกครับชิมซองเนี่ยเราจะทำได้ก็ต่อเมื่อเราสำเร็จ quest หลักของนางก่อนนะครับนั่นคือคุณพ่อตาบอดที่อยู่ที่ ประเทศแห่งรุ่งอรุณนะครับทางเข้าของฝั่งประเทศแห่งรุ่งอรุณเราจะเจอผู้เฒ่าตาบอดอยู่คนหนึ่งนะก็จะเป็น quest เนื้อเรื่องของชิมซอง เราต้องทำอันนั้นให้เสร็จก่อนถึงจะมี quest ชิมซองเกิดขึ้นนะครับเอาละครับเราไปทำ quest ชิมซองกันดีกว่านะ สำหรับชิมซองนะครับ เรามาคุยกับเขาครับจะมีทั้งหมด4 quest ด้วยกันครับเป็น quest รายสัปดาห์ทั้งนั้นเลยนะฮะ
You so much.
นั่นก็คือ
When your time comes,
quest ที่ถ้าเราทำแล้วเราจะได้เหรียญตาตอบแทนระแห่งวังบาดาลด้วยแล้วก็จะได้แบบของเอาไปทำเรือด้วยนะครับ ใครที่กำลังต้องการของทำเรือเนี่ย ก็มาทำทุกสัปดาห์ได้เลยนะครับจะมีทั้งหมด4 quest ด้วยกันนะเราจะไล่ทีละ quest นะครับ
Decided to stay strong, you say?
มันมาโยที่ชอบหลังคา
When your time
ท่านมาแล้วเหรอขอบคุณที่ช่วยให้พ่อของข้าหายตาบอดนะโอ้ไม่ใช่อะไรหรอกคือท่านน่ะได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับสหายที่ชื่อมันมาโยหรือไม่เขาอะ ชอบหลบเลี่ยงชนเผ่าเต่าตัวอื่นน่ะแล้วขึ้นไปพักผ่อนบนหลังคาตลอดเลย มันมาโยจึงหนีจากเหล่าชนเผ่าเต่าไปกางแผ่นกระดานนอนบนหลังคาเพื่อพักผ่อนอยู่บ่อยครั้งแต่เมื่อไม่นานมานี้แผ่นกระดานเปียกหมดและไม่เหลือเลยจึงกำลังเป็นกังวลว่าจะต้องไปยังแผ่นดินใหญ่อีกครั้งแล้วกลับมาหรือไม่มันมาโยมีสิ่งของอยู่มากมายหากนำแผ่นกระดานไปให้อาจจะได้รับสิ่งของดีๆกลับมา แทนก็ได้นะลองไปหาเขาดูสักครั้งดีหรือไม่ เรารับ quest มันมาโยมาแล้วนะครับหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะไปหาเขากันนะฮะเขาจะให้เรามอบแผ่นกระดาน20อันให้กับมันมาโยนะแต่ก่อนจะไป เรา
Stay strong,
ผมว่าเรารับแบบทุกอันดีกว่ามาดูเนื้อเรื่องของทุกคนไปเลยทีเดียวนะครับแล้วทำทีเดียวเนาะจะได้แบบ easy เนาะ
What I was doing here in the palace.
มันกุที่ขึ้นไปบนหลังคาอีกแล้วทำไมทุกคนชอบขึ้นหลังคาวะ <laughs> วันนี้แค่อยากแนะนำสหายที่ชื่อว่ามันกุให้ท่านนะมันกุเป็นสหายเก่าของมันมาโยมันมาโยคงไม่รู้ว่ามันกุอยู่ใกล้ๆนี้เองเพราะอะไรนะหรอมันกุค่อนข้างเอื่อยเฉื่อยนะสิถึงจะไล่ตามหลังมันมาโยอยู่เสมอแต่มันมาโยก็ไม่เห็นและผ่านไปอ่ะ จึงเอาแต่เศร้าอยู่ตลอดเวลาเลย ถึงคิดจะลองตะโกนเรียกดูแต่มันมาโยก็หายไปก่อนก่อนที่จะอ้าปากด้วยซ้ำข้าอยากให้ท่านไปปลอบใจหน่อยมันกูชอบนำขนนกไปใส่บนกระดองนะเห็นว่าบอกว่ามันอบอุ่นอะไรนี่แหละอย่างไรก็ ฝากสหายข้าด้วยนะ หากให้ขนนกเป็นของขวัญเขาจะต้องชอบแน่ๆเลย โอเค เดี๋ยวเราต้องไปหาขนนกมานะครับ
Decided to stay strong.
ต่อไปครับข้าหลวงเมกิแมนครับ
Thank you so much.
Finger Cross มาแล้วเหรอ
Your time, trust me, I'll guide you to the netherworld.
มีเจ้าตัว หนึ่งอ่ะที่ข้าจำได้อย่างเลือนลางอยู่นะ เขาคือเมกิแมนที่อยู่ที่นี่อ่ะ สายตาของเขาเศร้าจนข้าไม่อาจลืมเลือนไปได้เลย เห็นคนอื่นบอกว่าเขาคิดถึงบ้านเกิด แต่ไม่ยอมบอกเล่าให้ใครฟังเลย แล้วก็เมื่อไม่นานมานี้มีคนที่ได้ฟังเรื่องราว อยู่นะ ถึงเขาจะไม่ยอมเล่าเรื่องที่ได้ยินจากเมกิแมนให้ข้าฟัง แต่ก็บอกได้ว่าหากมอบหนังระดับสูงสุดที่เมกิแมนชอบเป็นของขวัญก็จะยอมเล่าให้ฟังนะ ท่านช่วยลองไปฟังเรื่องราวดูสักครั้งเถิด ถ้าเขาเศร้าก็ช่วยปลอบใจทีนะ
Me? I'm busy these days training to be a netherworld
ข้าเหรอช่วงนี้ยุ่งด้วยสิ ตอนนี้กำลังเรียนรู้การเป็นนางในแห่งปรโลก
but I'll continue doing what I was doing here in the palace.
อยู่แต่ข้าก็จะทำงานที่ข้าเคยทำในวังบาดาลต่อไปนะ
I'm busy these days training to be a netherworld maiden,
นกกุ นกกุ ชนเผ่าเต่าที่กล้าหาญ
but I will continue doing what I was doing here in the palace.
คราวนี้ เพื่อนข้าเนี่ย คนนี้น่ารักกว่าเดิมเนี่ย ให้ท่านได้รู้จักเลยนะ ข้าจะแนะนำคนนี้ให้รู้จักเลย นั่นคือสหายที่ชื่อว่านกกุก กำลังทำหน้าที่รักษาการแห่งวังบาดาลอยู่ นกกุกเนี่ยน่ารักมากในสายตาของข้าเลยนะ แต่เขากลับแนะนำตนเองว่าเป็นชนเผ่าเต่าที่กล้าหาญ ทั้งที่เขาไม่ได้ดูไปเช่นนั้นเลยสักนิดน่ะ ข้าเสียดายที่เขา ที่มีเขาเป็นสหายคนเดียว จึงอยากแนะนำให้ท่านได้รู้จักอ่ะ นกกุชอบแท่งทองแดง หากนำไปให้เขาก็จะสามารถสนิทสนมได้ในชั่วพริบตาเลยนะ
Me? I'm busy.
อ๋อโอเค แต่ละคนอยากได้ของแต่ละอย่างไม่เหมือนกันเลยนะครับ เราจะไปหา คนแรกก่อน นะ ก็คือมันมาโยนะครับ เดี๋ยวเราไปหามันมาโยก่อน เพราะว่า เขาบอก มันกุใช่ไหมมันกุเนี่ยอยู่ใกล้มันมาโย เราอาจจะเจอ มันกุข้างๆก็ได้ หลังคาที่ขึ้นไปอยู่ โอ้โห สูงนะเนี่ย เราขึ้นลำบากนะ เดี๋ยวเรากระโดดฟองน้ำขึ้นไปแล้วกัน จะได้แบบว่า easy ปึ๊บ โอเค อ๋อ มันมาโยเป็นกระต่ายเหรอ โอ้โห นอนสบายเลย ไม่มีใครจับ ข้าได้ ข้าชอบพักผ่อนที่นี่จริงๆ อ๋อ มันมาโยอยู่นี่ครับ ทีนี้เราจะส่ง ของให้เขา เราต้องมีของก่อนใช่ไหม ส่งมอบแผ่นกระดาน 20 อัน เขาบอกมาว่าเป็นแผ่นกระดานอะไร อะไรก็ได้ครับ แอชเมเปิลไม้สนได้หมดเลยนะผมว่าไม้สนน่าจะหาง่ายสุด เอาล่ะตอนนี้ผมใช้สาวใช้ไปหยิบแผ่นกระดานไปแล้วนะครับพอเราได้แผ่นกระดานมาเราก็สามารถคุยกับเขาได้นะครับจะมีบทมีคำว่าสนทนาขึ้นนะครับ สมมติว่าแผ่นกระดานไม้สน20อันให้นะฮะชึบเฮ้ยท่านรู้ได้อย่างไรเนี่ยว่าข้าชอบอ่ะ ชิมซองส่งท่านมาเหรอ ในเมื่อท่านให้ของที่ข้าชอบมาแล้วข้าเองก็คงต้องให้อะไรเหมือนกันใช่ไหม ข้าให้อันนี้ดีไหมนะหรืออันนี้ดีโอ้ยหนักใจจังเลยอ่ะเอาล่ะข้าให้อันนี้น้ำตาแห่งทะเลลึก2อันก็พอจะสมราคาอยู่นะถ้าไม่พอคราวหน้าก็มาหาข้าอีกนะอันนี้มันเปียกอยู่บ่อยๆอ่ะข้าจึงต้องการมากกว่าเดิมอ่ะ เรียบร้อยนะครับก็ได้น้ำตาแห่งทะเลลึกมาแล้วก็ เหรียญตอบแทนวังบาดาล ต่อไปครับเราจะไปหามันกุนะมันกุอยู่นู่น โอเค ก่อนหน้านั้น ระหว่างไปหามันกุ ผมว่าผมไล่ไปหามันกุดีกว่า แล้วค่อยแวะมาหา ข้าหลวงเมกิแมนนะครับเพราะถ้าเราโดดลงข้างๆนี่ผมว่าจะถึงเลย นะแต่ว่า ไปหามันกุก่อนแล้วค่อยวิ่งกลับมา อาจจะวิ่งไกลหน่อยเพื่อนๆสามารถลงไปหาเมกิแมนเลยก็ได้นะครับ เอ๊ะอันนี้เขา บอกว่ามันกุอยู่หลังคาเหมือนกันปะถ้าจำไม่ผิด ถ้าหลังคาเนี้ย มันต้องขึ้นน้ำพุนี้ ถ้าไปขึ้นน้ำพุข้างหลังมันจะไกล มันจะขึ้นชั้น2ชืบ อาทันในนี้โอเค อ๋อมันกูเป็นเต่า มันก็เลยช้ากว่า เพื่อนของข้าอยู่ที่ไหนข้าไม่สามารถเรียกหาได้เลย เอาขนเฟอร์รี่นุ่มไปแล้วกันชิมซองส่งท่านมาเหรอสงสัยจะยังหามันมาโยไม่พบ ขอบคุณที่ให้กำลังใจนะขอบคุณนะข้าจะไล่ตาม มันมาโยนไปให้ถึงที่สุดเลย โอ้แล้วก็มีให้เราเลือกอันนี้ด้วยครับโอ้ใครขาดปะการังสีไหนนี่คือ มาเลือกได้เลยนะเพราะว่าปะการังเอาไว้ทำบุษราคัมทำ ทับทิมนู่นนี่นั่นเลยนะฮะ อ่ะผมเอาสีเหลืองไปแล้วกัน ชึบ อ๋อเขาชอบเอาขนไปใส่ข้างหลัง อ่ะ กระดองเต่านี่มันเป็นส่วนหนึ่งของเต่าจริงๆนะครับมันไม่ใช่กระดองถอดได้นะ บางคนเดี๋ยวจะเข้าใจผิด ผมเคยเห็น ไอ้นี่มา อึ๊บ ในพวก หนังสือใน Discovery อ่ะเห็นเขาบอกว่ากระดองเต่ากับเต่านี่มันคือ อวัยวะเดียวกันนะฮะ ถ้าเราทำกระดองเต่าแตกเต่าก็ตายนะฮะ คล้ายๆกับไอเนี่ยหอยทากปะเออหอยทากอะ เมกิแมนที่คิดถึงบ้านนี่อยู่นี่อยู่นี่นี่ อุ๊ยเออว่ะเมกิแมนทำยาก เมกิแมนเนี่ยเขาอยากได้หนังระดับสูงสุดครับแต่ว่าปัญหาของหนังระดับสูงสุดอ่ะ มันไม่ใช่หนังธรรมดาครับแต่มันเป็นหนังหมูป่าหนังเหยี่ยวแล้วก็หนังหมี ทีเนี้ยไอ้หนังพวกเนี้ย มันจะต้องได้มาจากการไป ล่าสัตว์นะครับเนี่ยมันจะเป็นหนังพวกนี้ ซึ่ง เพื่อนๆต้อง ไปล่าสัตว์มา ถึงจะเอามาให้เขาได้ครับอันนี้ยากอันนี้ยากตัวนี้ยากตัวนี้ยากสำหรับแบบว่ามือใหม่เลยอะ คือมือใหม่อะยากมากเพราะว่าเพื่อนๆต้องทำปืนคาบศิลาแบบ sniper อะ หนังหมูอ่ะหนังหมู เนี่ยเพื่อนๆต้องใช้ปืนคาบศิลา sniper เพื่อไปยิงหมูป่าที่ประเทศแห่งรุ่งอรุณนะครับถึงจะได้มาแล้วก็หรือซื้อในตลาดก็ได้นะ คือแต่ความยากมันคือถ้าเกิดสมมุติเพื่อนๆอยากจะทำเองอะนะอันเนี้ยมันจะยากแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะซื้อแบบผมจะแบบว่าซื้อเอาผมว่าในตลาดก็น่าจะมีเพราะว่า คือในตลาดก็น่าจะมีเหตุผลเพราะว่า มันเป็นหนึ่งในไอเทมที่ทุกคนน่าจะได้อยู่แล้วเนาะอ่ะลองดู หนังหมูอ่ะเดี๋ยวผมลอง search ดูก่อน วิเอาไม่มีใครขายเฉย โอ้ ราคาขึ้นแน่นอนนะฮะเพราะว่าต้องใช้ส่ง quest ผมว่าราคาขึ้นหนังหมู หนังหมี หนังหมีนี่น่าจะแพงวิหนังหมีก็มีอ้าวไม่ต้องไปรอหนังหมูอย่างเดียวแล้วทุกคนหนังหมีก็มีขายเป็นพันแต่แพงนะเป็น200,000เลยนะ เออ ส่วนหนังเหยี่ยวอ่ะ ใช่ไหมเหยี่ยวปะ อ่ะหนังเหยี่ยวหนังเหยี่ยวไม่มีคนขายครับหนังเหยี่ยวได้ยากนะผมบอกก่อน หนังเหยี่ยวนี่ได้ยากอ่ะไม่เป็นไรครับทำเราได้มาแล้วส่งเลย ส่งมอบหนังหมูที่นี่เหมือนบ้านเกิดเลยแต่บ้านเกิดที่แท้จริงนั้นอยู่ไกลแสนไกลเลย ถ้ารู้ตำแหน่งของข้าได้อย่างไร จะมอบหนังหมูป่าระดับสูงสุดให้เหรอขอบใจมากนะถ้าอย่างนั้นข้าคงต้องเล่าเรื่องของข้าให้ฟังแล้วล่ะ เศร้าว่าคิดถึงบ้านเกิดเมกิแมนเหรอพวกมนุษย์แสนซื่อหลงกลทักษะการแสดงของข้าเขาเสียแล้วมีมนุษย์จำนวนมากมายเลยที่รู้สึกเห็นใจข้าด้วยเรื่องนี้แล้วก็มอบหนังเป็นของขวัญให้ข้านะเพราะความเห็นใจเหล่านั้นขอบคุณสำหรับหนังข้าขอมอบสิ่งนี้เป็นการตอบแทนกันละกันมันเป็นสิ่งที่ข้าเก็บมาจาก พื้นไม่จำเป็นสำหรับข้านะไอ้สิ่งเนี้ย เอา โดนลอก เราโดนลอก ฟู่ไปเลย โอ้ ทำตัวน่าสงสาร ทำตัวแบบว่าทำหน้าเศร้าคิดถึงบ้านแต่จริงเปล่า อยากได้ให้คนเอาของมาให้โอ้ สุดจริง อ่ะ เจ้านี่อยู่ไหนเอ่ย อ๋ออยู่ตรงนี้อยู่นี้ นกกุงนกกุเฮ้ยเอาหลับ <laughs> ข้าคือนกกุผู้กล้าแห่งวังบาดาลไม่มีใครเอาชนะข้าได้ แต่หลับนะ แล้วโอเคส่งมอบแท่งทองแดงไป แท่งทองแดงเหรอเอามาวางไว้บนหลังข้าเร็ว ข้าคือนกกุจนเผ่าเต่าที่กล้าหาญแห่งวังบาดาลนี้ ในเมื่อท่านมอบแท่งทองแดงให้ข้าก็มีคุณสมบัติที่จะสนทนากับข้าได้ไม่มีครั้งไหนที่ข้าไม่สามารถสกัดกั้นการคุกคามในวังบาดาลได้นะและข้าก็ไม่เคยเกียจคร้านการงานแม้แต่ครั้งเดียวเลย ข้าขอมอบแท่งปากกาลังหยกให้แก่ท่านละกัน เอา <laughs> แท่งทองแดงแลกกับแท่งปากกาลังหยก โอเค อ่ะ quest เสร็จหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเรากลับมาหา ไม่ใช่กลับมาหาสิกลับไปหา ชิมซองกันเอาละฮะเรากลับมาหาชิมซองแล้วแต่ว่าชิมซองไม่มี quest แล้วนะครับนั่นหมายความว่าเราแค่วิ่งไปส่งส่งส่งก็เสร็จสิ้นนะครับตอนนี้ผมมี ของที่ได้มาแล้วรวมเหรียญเนี่ยอยู่ที่69เหรียญนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นคลิป ไม่ค่อยอยากทำคลิปต่อไปเลยเพราะว่า มันไม่มีอะไรเลยอ่ะมันก็แค่แลกของ อ่ะเดี๋ยวทำคลิปแล้วกันเป็นคลิปแลกของนะครับ ว่าให้แลกอะไรบ้างแต่เอาเข้าจริงนะครับเหรียญเนี่ยถ้าทำ quest เนี่ยมันแลกได้ทุกอย่างนะครับ แลกได้ทุกสิ่งด้วยผมบอกเลยนะเราได้ของทั้งหมดเลยนะครับแต่เดี๋ยวเอาเป็นว่าผมมาแนะนำให้ละกันว่าเราจะสตาร์ทด้วยอะไรยังไงบ้างนะครับลองดูนะ อย่างวันนี้ขอบคุณทุกคนด้วยครับที่กดเข้ามาดูครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย